ผมมรกตเพชรสี่หมื่นครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ป.บุรพาครับ
อยู่ที่
ชลบุรีครับ
ชลบุรีแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นั่น
มีเยอะครับมีธนนชัยมีแอดดำมี
ก็
ตัวใหญ่ครับ
โอ้ผู้ในค่ายคือค่ายทหารเนาะโอ้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอืมตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ ยี่สิบห้า
เราสูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบแล้ว
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบสองครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่าครับ
อืมแล้ววันนี้เราเจอกับธนนชัยเคยเจอกันยัง
ไม่
อ๋อไฟต์แรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมการต่อยเข้ามาปะ
ไม่ครับ
ไม่ได้ดูด้วยแล้ววันนี้จะวางเกมวางแผนไง
ก็เดินครับ
ก็คือค่อยๆไปเรื่อย
ครับ
เนาะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขามามวยแบบไหน
ครับ
อืมแล้วอย่าง วันนี้วันที่เราต่อยไฟต์สุดท้ายไว้เนี่ยเราต่อยไว้ที่ไหนจำได้ปะ
ล่ามหนึ่งครับ
อืมเดือนไหนจำได้ไหม
จำไม่ได้ครับ
ก็คือปีที่แล้วหรือว่าเมื่อต้นเดือนปีที่แล้วเลย
ปีที่แล้วครับ ครับ
ธันไอ้ธันวาหรือพฤศจิเดือนนู้นเลยนะวันนั้นต่อยกับใครจำได้ปะ
จำไม่ได้ครับ
แล้วเวทวันนั้นเท่าไหร่จำได้ไหม
ก็ร้อยยี่สิบห้าเลยครับ
ร้อยยี่สิบห้านี่เลยแล้วก็ผลเป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
อ๋อพลิกแพ้เขาหรือแพ้ขาดเลย
แพ้ไม่รู้ครับไม่รู้แพ้หรือแพ้แต่แพ้ครับ
อืมก็คือจำไม่ได้ นะแต่วันนี้เราเจอนี่ก็เวทเดียวกัน
ครับ
ก็คือไม่มีปัญหาอะไรเนาะสบายสบาย
ไม่มีครับ
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครศรีครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ก็วันนี้ก็ เต็มที่ครับ ติดตามชมติดตามเชียร์ได้ครับ
ครับผมขอบคุณน้องชาย